เอา
สวัสดีนะคะ สวัสดียามเช้านะคะ ก็นะคะ มาพบนะคะกับน้องทรัพย์มงคลนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะพาน้องทรัพย์มงคลนะคะ
เอา เออ
เดินเที่ยวนะคะ สักรอบหนึ่งนะคะ
เอา
มาจากไหน พูด ตรงคลิป
เอ็นเอา
ไปวะ มันจะเดินไปตรงนี้
เอา
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับน้องทรัพย์มงคลนะคะ ตอนนี้ก็จะพาน้องทรัพย์มงคลนะคะ เดินนะคะ ออกกำลังกายนะคะหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็นะคะจะเอาน้องนะคะ ไปผูกไว้ในป่านะคะ เหมือนเดิมนะคะ
เอาเวลากินอยากกินเยอะ
<laughs>
ฮะ
ขอให้กินนะคะ ก็ไม่อยากกินนะคะ <laughs> เวลาไม่ให้กินนะคะ ดึงตรงนู้นดึงตรงนี้นะคะ น้องทรัพย์มงคลนะคะ ก็จะให้นะคะกินนะคะต้นสับปะรดก่อนนะคะ แล้วก็นะคะจะพาน้องนะคะเดินนะคะ เดินสักรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเอาน้องนะคะไปผูกนะคะ ไว้นะคะในใต้ร่มไม้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ก็ฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ต่อด้วยนะคะ ก็นะคะสวัสดีนะคะก็นะคะ
เอา
เช้านี้นะคะ ก็ไม่มีลมนะคะ ก็จะหมอกนะคะ หน่อยหนึ่งนะคะ นะมงคล
กินมา
ไปทางนี้ เดินทางนี้ มาทางนี้เร็ว เดินออกกำลังกายก่อนเร็ว มาเร็ว แวะแล้วนะคะแวะหาหญ้ากินแล้วนะคะ ก็นะคะ เดินไปออกกำลังกายไปด้วยนะคะ ก็นะคะ
ลาบแม่
เก็บนะคะหญ้านะคะ กินไปนะคะ ตามทางนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ
หลับ
คุณตานะคะ ก็มีต้องมีนะคะ เครื่องไม้เครื่องมือนะคะติดนะคะเผื่อนะคะเขาตกใจตื่นนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็มีวัวนะคะวัวกำลังจ้องนะคะ จ้องมองนะคะ น้องทรัพย์มงคลนะคะ
โอ้ย
เห็นวัวนะคะ <laughs> มีวัวนะคะ มีม้านะคะ อยู่ตามทางนะคะ ก็ต้องเดินกลับคืนแล้วนะคะ มีม้านะคะ อยู่ตามทางนะคะ ก็นะคะจะพานะคะทรัพย์มงคลนะคะ กลับคืนแล้วนะคะ กลับนะคะ ไปอาบน้ำนะคะ ก็นะคะกำลังเลาะนะคะหาหญ้าอยู่นะคะ เวลาให้กิน <laughs> ตาบอกว่าเวลาให้กินไม่อยากกินนะคะ พอนะคะไม่ให้กินนะคะ ก็ดึงนะคะ ตรงนู้นตรงนี้นะคะก็กลับคืนแล้วนะคะ กลับคืนแล้วนะคะ ไปอาบน้ำนะคะ ก็นะคะ เจอนะคะ เจอวัวนะคะ ตามทางเจอม้าตามทางนะคะ มีด่านนะคะ ก็นะคะ ต้องกลับแล้วนะคะ กลับไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็จะเอาน้องนะคะ ไปไว้นะคะ ในร่มนะคะ เดินนะคะ <laughs> เลาะเลย เลาะตามทางตลอดนะคะเลาะตามทางตลอดเลยนะคะ ก็นะคะ ตอนนี้นะคะก็นะคะเก็บกินนะคะข้างทางนะคะ ตาเรียกนะคะ เรียกก็เฉยนะคะ ก็นะคะ ถ้าเขากินนะคะข้างต้นนะคะ ไม่ตัดให้นะคะ มันก็จะไม่ขึ้นมาใหม่นะคะ ก็นะคะก็ ตาก็ต้องออกเสียงนะคะ <laughs> ก็จะมึนนิดนึงนะคะ น้องซับก็มาถึงนะคะที่อาบน้ำนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงที่อาบน้ำนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ คุณตานะคะก็นะคะจะสาดน้ำนะคะให้นะคะเข้าถูตัวนะคะ ถอยหน้าถอยหลังนะคะ นี่ตานะคะลงแล้วนะคะตอนนี้นะคะ เสียงดังครูกครูกเลยนะคะ อาบน้ำนะคะ อย่างเย็นสบายนะคะ เย็นสบายมากเลยนะคะเช้านี้นะคะ ถูนะคะถูใหญ่เลยนะคะ กินน้ำก่อนนะคะกินน้ำก่อนนะคะ ก็นะคะสำหรับนะคะคลิปเช้านี้นะคะ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวนะคะมารับชมกันใหม่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe นะคะช่องตาอ้วยนะคะทรัพย์มงคลครับสวัสดีค่ะ